สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับแนนในช่อง senam สองสี่ห้า นะคะ วันนี้จะเป็น random นะคะทุกคนเนาะ กลับมาในหัวข้อที่ว่า แอคชั่น ของเขาหลังจากนี้คืออะไรนะคะ เราก็จะมานึกถึงหน้าเขาไปพร้อมๆกันนะ แอคชั่น ของเขาหลังจากนี้เป็นยังไงบ้าง เออ เนาะ เขาจะทำอะไรต่อนะ คนที่คุณนึกถึง คนที่คุณคิดถึงเนี่ย อืม แอคชั่น ของเขาหลังจากนี้ นะคะ อุ๊ย เสียงดังไปปะ ไม่ดังเนาะ อ่ะ โอ้ จะมาทำให้คุณแบบอบอุ่นหัวใจ จะมาดูแล ทำให้คุณรู้สึก happy happy มากๆเลย ตายละ เออ นะ อืม เนี่ย ตัวเขาเองอ่ะ จะทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย เขาเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วนะ เขาเป็นคนที่คุณไว้ใจได้นะ เชื่อถือได้อะไรได้ หรือว่าเป็นคนที่คุณสามารถพึ่งพาได้นะ เขาเป็นคนที่ดีขึ้นแล้ว จริงๆ แล้วไงอีก เนี่ย เขาจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบ อุ๊ย โชคดีจังที่ได้มีเขา มีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือว่าอยากทำอะไรสักอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย โชคดีมากๆเลยอะ ที่ได้อยู่กับเขาอะ เออ นะ หรือบางคนอาจจะมาเปย์ให้ด้วยปะเนี่ย อะไรปะเนี่ย <chuckles> อืม เนี่ยเป็นอารมณ์แบบว่า อยากจะให้คุณรู้จักเขาในตัวตนใหม่ๆ มีการอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆนะคะ เป็นคนใหม่เลยอะ อะไรใหม่เลยอะ เออ แอคชั่น เข้าหาคุณแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่เคยทำมาก่อน จนทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย คนที่คุณคบอยู่เนี่ย ใช่คนเดิมไหมนะ ใช่เขาจริงๆหรอ อะไรอย่างเงี้ย เออ มาเป็นคนใหม่เลยนะ เนี่ย แล้วทำให้คุณมีความสุข แฮปปี้มากๆ รู้สึกสบายใจ ที่ได้มีเขา รู้สึกดีที่แบบ เออ ที่ได้คบกับเขา ที่ได้แบบคุยกับเขา อะไรประมาณเนี้ย เมื่อก่อนไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไง แต่หลังจากเนี้ย เขาจะทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้มากๆ นะคะ อืม อืม เนี่ย เขาตั้งใจแน่วแน่แล้วว่า เขาต้องการจะทำสิ่งสิ่งนี้ให้กับคุณ หรือว่าตั้งใจแน่วแน่แล้วว่าจะเข้ามาหาคุณนะคะ มองว่าการกระทำของเขาครั้งเนี้ย จะเป็นอะไรที่แบบทำได้นานด้วยนะ คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ จะมาดีแตกทีหลังไหมเนี่ย แบบทำดีแล้วสักพักก็ โอ๊ย หายไปไหม หรือว่ากลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม ไม่นะ ไม่นะคะ ไม่ได้ดีแตกนะ อืม ตั้งใจแล้วว่าจะทำ จะเป็นคนดี เป็นคนน่ารักให้กับคุณแบบนานๆเลย อืม นี่ เพราะเขารู้สึกว่าเขารักคุณมาก ต้องการคุณมาก แล้วก็อยากให้คุณรักเขามากเช่นกัน เขามองว่าถ้าเขาเป็นคนที่ดีขึ้น ถ้าเขาเป็นคนที่น่ารักขึ้นเนี่ย ยังไงยังไงเธอก็จะต้องกลับมาตกหลุมรักฉันเนาะ อืม เนี่ย เพราะว่าเหมือนอาจจะมีการทบทวนมาดีแล้วก่อนหน้านี้ว่าแบบ เออ เขาทำตัวไม่น่ารักจริงๆว่ะ ทำตัวแย่ ทำตัวในแบบที่แบบ เหมือนถ้าใครมาเจอก็คงไม่ต้องการเขาอะ หรือว่าเขามองว่า เออ เขาทำ เขาทำตัวไม่ดีจริงๆ ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณแบบรู้สึกแย่มาเยอะแล้ว อะไรประมาณเนี้ย ก็เลยไม่อยากให้คุณเสียใจแล้ว ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นแล้ว อืม เนี่ย อยากเป็นคนดีเห็นเปล่า อยากเป็นคนดีมีศีลธรรมนะคะ ทำอะไรที่มันแฟร์ๆ ทำอะไรที่มันแบบไอ้นี่กับคุณน่ะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีการเอาเปรียบ ก่อนหน้านี้อาจจะทำตัวไม่ดีกับคุณไว้เยอะนะคะ ตอนนี้ไม่ละ อยากทำตัวดีละ เป็นคนดี อืม แล้วก็อยากจะปกป้องความสัมพันธ์นี้ด้วย รวมถึงปกป้องคุณด้วยนะ เออ จากแบบ เอ่อ สิ่งไม่ดี จากความแบบ หรือว่าอาจจะมีคนพยายามที่แบบว่าไงอะ อยากจะเข้ามาเป็นตัวแปรในความสัมพันธ์นี้หรืออะไรก็แล้วแต่ เขาก็พยายามที่จะปกป้องคุณ พยายามที่จะแบบกำจัดสิ่งไม่ดีออกไปอะ เออ ในความสัมพันธ์ อืม เนี่ยเหมือนพร้อมแล้ว ตอนนี้รู้สึกว่าพร้อมมากที่จะทำสิ่งนี้สิ่งนั้นให้กับคุณ คือวางแผนมาดีแล้วเนี่ย วางแผนมาอย่างดีเลยว่า เออ ถ้าเขาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ความสัมพันธ์น่าจะดีนะ น่าจะเป็นไปตามนั้นตามนี้อะไรประมาณเนี้ย เหมือนมีการคิดการวางแผนมาดีแล้วอะ อืม เนี่ย อยากเป็นคนที่ดีๆในชีวิตของคุณ หรือว่าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วอะ อยากเป็นคนดีในชีวิตของเธอ เออ อารมณ์เหมือนเป็นอารมณ์ประมาณว่า อยากให้คุณรู้สึกว่าคู่ควรที่จะรักเขาได้นะ หรือว่าแบบให้คุณอาจจะเป็นคนที่ดูดีมากก็ได้ หรือ คือเหมือนอารมณ์แบบประมาณว่า คุณอาจจะเป็นคนที่ดูดีมาก ทำให้เขาอยากเป็นคนที่ดี คู่ควรกับคุณ หรือในเอาอีกกรณีหนึ่งก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่า อยากเป็นคนที่ดีขึ้น เพื่อที่เธอจะได้ภูมิใจที่ได้มีเขา อืม แล้วไงอีก แอคชั่นของเขาเนาะ อืม โอ้ อยากพูดจาหวานๆ พูดจาดีๆ พูดจาภาษารักกับคุณเหลือเกินนะคะ อืม นี่เห็นเปล่า อยากให้คุณรู้สึกโชคดีจริงๆอะ ที่มีเขาใบ Clover คือใบแบบ ใบแห่งความโชคดีอะ เออ แล้วคุณก็จะรู้สึกโชคดีจริงๆนะ แบบ เออ โชคดีจังที่ฉัน ที่ฉันยังอยู่กับคนนี้ ที่ฉันยังแบบ มีคนนี้อยู่ในชีวิตอะไรประมาณเนี้ย อืม เนี่ย อารมณ์เหมือนประมาณว่าแฮปปี้หนุกหนานนะ ถึงแม้มันอาจจะมีการตีกันบ้างอะไรกันบ้าง แต่ก็เป็นอารมณ์แบบว่า เออ ก็ไม่ไปไหนจากกันหรอก ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ อะไรด้วยกันนี่แหละ อืม นี่ เขารู้สึกว่าเขาตั้งใจมากๆที่จะสร้างความสัมพันธ์นี้มันขึ้นมาใหม่ ให้มันดีเหมือนเดิม เหมือนเป็นอารมณ์แบบว่า เอ่อ ปลูกต้นไม้ หรือ เป็นการทำสวนน่ะ เป็นการตั้งใจที่จะทำ ลงมือลงแรงในความสัมพันธ์นี้นะคะ ให้มันออกมาดีเนาะ อืม เนี่ย ปัดกวาดเช็ดถูหรือไม่นะ อะไรที่มันเคยแบบ เกิดขึ้นก่อนหน้าเนี่ย เขาจะแบบลบมันทิ้งไปเลย ลืมตัวตนเก่าๆของฉันไปซะ ฉันจะเป็นคนใหม่เนาะ เป็นคนใหม่ เข้ามาใหม่ เหมือนคุณได้แฟนคนใหม่เข้ามาเลยที่มันแฮปปี้กว่าเดิมอะ อืม อืม เนี่ย เขาอยากอยู่กับคุณนะ เขาตั้งใจแล้วว่าอยากอยู่กับคุณ อยากสร้างครอบครัวกับคุณด้วยเปล่าเนี่ยมีไข่อยู่ตรงนี้ด้วยอะ เออ เนาะ มีลูกอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ฟักไข่อยู่ตรงนี้เป็นอารมณ์แบบ ฉันอยากอยู่กับเธอ เป็นคู่กับเธอเนาะ อืม ว้าว เนี่ย เป็นเผลอๆนี่อยากมีลูกจริงๆนะเนี่ย คนคนเนี้ย เออ อยากมีลูก เนาะ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอะไรกับคุณที่แบบ แฮปปี้แฮปปี้เลยอะ แฮปปี้นะคะ อืม เนี่ย พอเขารู้สึกว่ามันความสัมพันธ์เนี้ยมันมีอะไรที่ทำให้รู้สึกแบบ กัดกินหัวใจ กัดกินความรู้สึกกันมาเยอะแล้ว นะคะ รู้สึกแย่ๆกันมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ มันควรจะมีอะไรที่มันแบบ แฮปปี้หรือว่าจะลงใจมากกว่านี้ได้แล้วเนาะ อืม ว้าว ริงแหวน จริงจังขนาดไหนแค่ไหนเรียกว่าจริงจัง คิดดู อยากแต่งงานนะ คนคนนี้จริงจัง รักคุณมากมาก รักมากเหลือเกินเนี่ย จริงจัง อยากแต่งงานด้วยเลยอะ เออ อยากเป็นคู่ อยากอยู่ด้วยกัน อยากสร้างครอบครัวจริงๆนะ คนคนเนี้ย ไม่ได้มาเล่นๆนะ อืม เนาะ เนี่ย เขามองว่า คือมันถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องมาทำดี ถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องมาแบบดูแลคุณให้ดีอะ แล้วก็เป็นอารมณ์แบบคาดโทษตัวเองด้วยนะว่าแบบ เออ ห้ามทำให้คุณไม่ ไม่พอใจนะ ห้าม เออ ไม่ อาจจะไม่ถึงขั้นนั้น แต่แบบ ห้ามทำให้คุณเสียใจอีกนะ อะไรอีกนะ เพราะเขามองว่าถ้าทำให้คุณเสียใจอีกอะ มันอาจจะไม่มีโอกาสสำหรับเขาแล้วหรือเปล่า เนาะ คุณอาจจะไม่รอ คุณอาจจะไม่ทนแล้ว เพราะ มันมีนาฬิกาทรายตรงนี้มันเหมือนหมดเวลาแล้วอะ อืม หมดเวลาแล้วเห็นปะ ทรายมันไม่เหลือแล้วข้างบนแบบหมดเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ย โดนคาดโทษแล้วอะไรประมาณเนี้ย ก็เป็นอารมณ์ โอ๊ยโทษนะคะ เป็นอารมณ์แบบว่า เออ ต้องมาทำ ต้องทำสิ่งนี้ให้กับคุณแล้วล่ะ ไม่งั้น เสียคุณไปแน่นอน เนาะ อ่า เรามาดูข้อความจากเขากันสิ ข้อความ I will take action soon, please believe in me เนี่ยเขาอะจะ take action เร็วๆนี้แหละ เชื่อเถอะนะ I am afraid of getting too serious. I have been hurt before เขาบอกว่าเขากลัวเหมือนกันนะกับความสัมพันธ์ที่จริงจัง เพราะว่าเขาเคยเจ็บปวดเรื่องความรักมาก่อน I hope our path will cross again in the future. เขาคิดว่ายังไงยังไงเราสองคนก็ต้องอยู่ด้วยกันแหละ ไม่ไปไหนหรอกนะ ไม่ไปไหนแน่นอน I know what you mean to me. I am ready to be with only you now. เขาบอกว่าเขารู้แล้วว่าตอนเนี้ยคุณมีค่า มีความหมาย มีความสำคัญกับเขาขนาดไหนนะคะ ฉันต้องการอยู่แค่กับคุณเท่านั้น คนคนนี้ อืม I am working on myself so I can come back. Please wait for me. เขาบอกว่าเขากำลังจัดการตัวเองอยู่นะตอนนี้ รอเขานิดนึง อย่าเพิ่งไปไหน เดี๋ยวเขามาแน่นอนเนี่ยกำลังใกล้จะมาละ ใกล้จะมาละ รอนิดนึงเนาะอืม I fell in love the moment I saw you. เขาบอกว่าเขารู้สึกตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเห็นคุณ โอ้ หวานเกิน I know what we are spiritually connect เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าความรู้สึกที่มีให้กับคุณอ่ะมันค่อนข้างจะ deep ค่อนข้างที่จะลึกซึ้ง รู้สึกเหมือนจิตวิญญาณเรามันเชื่อมถึงกันเลยทีเดียว สุดยอดไหมสุดยอดนะอืม I never experienced this intense connection before เขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้สึกแบบ เอ่อ ลึกซึ้งกับใครขนาดนี้มาก่อน อืม เขาไม่เคยรู้สึกแบบว่า ความรู้สึกคือเคยรักเคย เคยอะไรมาก่อนแหละ แต่ว่าไม่เคยรู้สึกรักแบบลึกซึ้งกินใจขนาดนี้กับใครมาก่อนนะคะ อืม I want to take care of you the way you always take care taken care of me เขาบอกว่าเขาอะต้องการที่จะดูแลคุณ เหมือนอย่างที่คุณเคยดูแลเขาดีมาตลอดนะ อืม Things move so fast and I didn't know how to trust my feeling for you เขาบอกว่าบางครั้งที่เขาทำตัวแปลกๆก็เพราะว่าคือทุกอย่างมันดูไปเร็วมากเลยรวมถึงความรู้สึกที่เขามีให้คุณจนบางทีเขารู้สึกว่าเออเขาควรทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีควรทำไงกับความรู้สึกนี้ดีเขาแค่หลงคุณหรือเปล่านะหรืออะไรหรือเปล่านะหรือมันไม่ใช่ความรักคือแบบคิดเยอะคิดมากเพราะว่าไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนเลยนะคะอืมเราจะไปดูกันว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรคุณบ้างนะในความสัมพันธ์นี้เนาะไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรห่างเอามันก็มีความห่างเนาะก่อนหน้านี้อืมครอบวิมานนะคะอัพ ใกล้ๆกันหน่อยไหมเนาะ ยอม เอามายอมแล้ว truly นะคะ romantic ความใกล้ชิด กงกรรมกงเกวียน เป็นไปได้นะคะ baby อืม ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเคยห่างกันหรือว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่ห่างๆกันไปบ้างเนาะ ถ้าไม่อยากห่างกันก็ให้แผ่เมตตาให้กันละกันนะคะ ครอบวิมานคือการแผ่เมตตานะ เป็นบท เอ่อ ของพระมหาจักรพรรดินะคะ อืม หลวงปู่ดูหลวงตามานะ แล้วเขาบอกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนากันไปต่อได้ อะไรกันไปต่อได้นะ เขาจะไม่ยอมคุณมากเลยทีเดียว อะไรเลยทีเดียวนะ เชื่อเถอะว่าความสัมพันธ์เนี้ยยังไงยังไงมันก็จะดีขึ้น คุณอาจจะรู้สึกว่ามันจะดีขึ้นจริงหรอ ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เขาจะมาจริงใจกับคุณมากขึ้น อะไรมากขึ้น มีอะไรก็พูดตรงๆ อะไรประมาณเนี้ย อืม ความสัมพันธ์จะกลับมาแบบแน่นแฟ้น รักกันใกล้ชิด หนุงหนิงเนาะ กระหนุงกระหนิงกันอะไรกัน happy happy นะ อืม ความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะดูมีอุปสรรคอยู่บ้าง เพราะว่ามันอาจจะมีกรรมที่เคยทำร่วมกันมาบ้าง อะไรร่วมกันมาบ้างเนาะ เพราะฉะนั้น ก็อ่ะแผ่เมตตาให้กันไปนะคะ แล้ว มันจะไปต่อกันได้ คุณอาจจะรู้สึกว่า เป็นไปได้จริงเหรอ ไปต่อกันได้จริงเหรอ ต่อกันได้ หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ สิ่งที่เขาจะมา action กับคุณนะ เขาทำได้จริงเหรอ ที่อ่านมาเมื่อกี้ ทำได้ ไพ่ก็มายืนยัน มันเป็นไปได้นะ เออ ให้เชื่อเถอะว่าเขาอะจะกลับมาทำดีจริงๆ เหมือนแบบคุณได้แฟนใหม่เลย เนาะ อืม เนี่ยกลับมารักกันแบบ อาจจะแบบหวานชุ่มฉ่ำกันเหมือนเดิมกว่าเดิมอีกนะ น่าจะชุ่มฉ่ำกันกว่าเดิม เพราะว่า มีความโรแมนติก มีความใกล้ชิด แล้วก็ baby ที่รักอะไรประมาณเนี้ย อาจจะเรียกกันที่รัก ที่รักทั้งวันเลยเปล่า ที่รักอะไรประมาณเนี้ยเนาะ เออ มีความ happy happy เกิดขึ้นนะคะเนาะ อ่ะ ก็ ยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะ ชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้ แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย